สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นสเกล1:100 นะฮะ RX-78F00 Gundam นะครับ ก็ตัวนี้ จะเป็นตัวจำลองในสเกล1:1 นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ GUNDAM Factory YOKOHAMA นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนรหัสตัวนี้นะครับก็คือ F00 นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์เยอะมากนะครับ โอเค แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเรามาดูในส่วนที่เราเห็นกันตรงนี้ก่อนนะฮะก็คือจะมีในส่วนของ Action Base นะครับ Action Base ตัวนี้มันจะเป็น ชื่อเรียกว่า G Carrier นะฮะ G Carrier นะครับ ก็จะสามารถเก็บโล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บในส่วนของ part ตัว Beam Rifle ตรงนี้ได้นะครับ จะมีติ่งๆตรงนี้อยู่ อุปกรณ์นะครับ ที่เราเห็นนะครับก็คือครบเลยนะ จะมีปืน มีโล่นะครับ แล้วก็ตัว beam saber ซึ่งตัว part effect มันไม่ได้เก็บที่ฐานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่บอกว่าครบก็คือมันอยู่ใต้ฐานนี้นะครับ ก็จะมีมือมาอีกนะครับ ก็จะมีมือแบมือกำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น part ชิ้นสีขาว ซึ่งมันจะติดตรงที่ข้างแขนสำหรับถอดออกมาเพื่อจะติดโล่นะ แล้วก็ตรงนี้จะติดตรงที่ก้นนั่นเองนะครับ ถอดออกมาเพื่อที่เราจะได้ติดกับตัว Action Base นะฮะ G Carrier ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สติกเกอร์เยอะมากนะครับ เป็นทั้งสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ใส ซึ่งตัวสติกเกอร์ฟอยล์หรือว่าสติกเกอร์กระดาษเนี่ย มันจะเป็นแบบห่อนะฮะ ซึ่ง มันจะมีหลายจุดที่เมื่อเราห่อไปแล้ว แล้วถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะแบบ ขาดอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาชี้จุดกันแบบใกล้ๆให้ดู ส่วนจุดขยับอะไรนี่ถือว่าเท่มาก แล้วก็ ราคาตอนนี้นะครับ ถ้าใครได้ pre-order มันก็อยู่ที่ราวๆ 2,000 กว่าบาทนิดๆนะครับ แต่คนที่ไม่ได้ pre-order ราคามันจะไปไกลอยู่ที่ประมาณ 2,900 แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ1:100 แล้วก็ถ้า1:144สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะฮะแต่ตามไปดูที่ช่องของ เฮียเอ็มกันได้นะครับสำหรับ1:144 อันนั้นจะมี G-Doc มาด้วยนะครับ ที่จะเป็นเหมือนโรงซ่อมนะครับ แต่อันนี้จะเป็น G Carrier นะเป็น Action Base มาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับต่างๆ พร้อมตัวสติกเกอร์กันแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับสำหรับจุดขยับนะฮะเราก็มาเริ่มกันที่หัวก่อนเลยนะครับเขาบอกไว้เลยว่าจุดขยับนี้ถือว่าดีมากนะครับ มีทั้งมุมเงยนะครับ มุมเฉียงนะครับ แล้วก็แน่นอนหมุนได้รอบนะฮะตัวเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ไม่ได้หลุดง่ายอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่หมดนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะด้านในเราจะเห็นว่ามีสติกเกอร์สีขาวแปะอยู่นะครับ ดวงตาเป็นชิ้นสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ตรงด้านหลังหัวนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงเขาเนี่ยจริงๆ ด้านในเขาก็มีรายละเอียดมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ตัดเส้นเรียบร้อยครบหมดนะครับ อ่ะสติกเกอร์ห่ออย่างที่บอกไปนะครับพวกนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่สติกเกอร์ห่อเมื่อเราดูกันแบบใกล้ๆชัดๆเราจะเห็นมันชัดเจนมากนะครับนี่ โดยเฉพาะอ่ะตรงนี้ก็ได้ เมื่อเราเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไร burn ไหม <laughs> burn หรือเยินนะก็จะเป็นหลุดขาวๆออกมาเงี้ยคือเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งในอนาคตผมว่าพวกนี้เดี๋ยวมันจะต้อง ถ้ามันถูกสีนะครับหรือว่า ขัดสีกันอะไรเงี้ย มันก็น่าจะขาดจะหลุดออกมานะครับ ซึ่งเป็นสติกเกอร์แบบห่อทั้งตัวนะครับตรงเข่าซ้ายขวาจะต่างกันนะครับจะเป็นสีเขียวกับสีแดงนะฮะนี่ ด้านในก็จะซ่อนไม่ใช่ซอก ซ่อนสติกเกอร์ที่เป็นแบบห่ออีกนะฮะ นี่พวกนี้ก็เป็นแบบห่อนะครับ พวกนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าถูกเก็บด้วยชิ้นตรงนี้นะครับเข้าไป แล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่สวยเลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบห่ออีกนะครับนี่ เห็นไหมเราจะเห็นพวกขาวๆนะครับอันนี้อาจติดไม่เรียบร้อยนะฮะ พวกนี้ก็จะมีแบบต้องห่อมันจะซ้อนทับกันนะครับนี่พวกชิ้นสติกเกอร์ตรงนี้ก็เป็นแบบห่อเหมือนกันนะฮะ นี่ แล้วก็ ตรงไหล่สองข้างจุดสีก็จะไม่เหมือนกันนะฮะระหว่างเขียวกับแดงนะครับทั้งสองข้าง นี่ คร่าวๆตามนี้พวกนี้ก็ห่อหมดสติกเกอร์ในส่วนใหญ่ห่อหมดเลยนะถ้าเป็นชิ้นใสก็จะแบบแปะลงไปนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไร พวกนี้ก็ แปะลงไปก็สวยงามนะครับสำหรับตรงชิ้นไหล่นะ อ่ะเวลาขยับไหล่นะครับมันโยกอย่างนี้ได้ นี่ ตรง beam saber มันจะหลุดหน่อยอ่ะโยกอย่างนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็น part ชิ้นแยกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้หมุนเป็นจุดหมุน ไฟมันกระพริบว่า ปล่อยไป แล้วก็ข้อศอกนะครับพับได้ตามนี้นี่ อ่ะโอเคเมื่อกี้ไปทำไฟมันดันกระพริบซะงั้นอ่ะแล้วก็ตรงนี้ เป็น แท่งแกนเสียบนะครับไม่ใช่บอลจอยนะ ก็ หมุนได้แล้วก็แบบแน่นหนาเลยนี่ คือแบบ แน่นๆอย่างนี้เลยนะคือตัวนี้ตันๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับตัวช่วงของเอวก็จะเป็นแกนเสียบแบบตรงๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ หมุนก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ ตรงกระโปรงหน้าเนี่ยมันจะมีจุดที่มันเรียบทำให้หมุนได้รอบนะครับอย่างนี้ นี่ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับแล้วก็สำหรับจุดขยับนะครับ นี่ในส่วนของท้องนะครับก้มเงยนะได้ประมาณนี้ แล้วก็โยกนะครับ โยกอย่างนี้ได้ ตัวชิ้นกระโปรงนะครับ กระโปรงหน้าเนี่ยขยับได้หมดนะครับ กระโปรงข้างขยับได้หมดนะฮะ กระโปรงหลังก็ขยับได้แต่ว่าเป็นชิ้นคู่นะครับ นี่ เปิดได้เป็นชิ้นคู่อย่างนี้ นี่ ต่อมาในช่วงของการขยับ ตัวของขาท่อนบนนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลืมบอกไป แกนของ ตัว PC ทั้งหมดเนี่ย ตัว PC เนี่ยมันจะใช้ในส่วนของ Reborn 100 นะฮะ แต่ก็ไม่ได้หลวมนะฮะ อย่างเมื่อกี้เขย่าให้ดูแล้ว ไม่ได้หลวมเลย นี่ ตรงนี้หมุนได้รอบนะครับ เตะขึ้นอย่างนี้นะครับ เตะไปด้านหลัง เปิดกระโปรงหลัง นี่ก็เพิ่มจุดขยับตรงนี้ได้อีก เตะไปด้านข้าง นี่ ตามนี้ แล้วก็ตรงขาเวลาเราพับตรงนี้ชิ้นพวกนี้จะเลื่อนเหมือนแบบ Master Grade เลยนะฮะ ซึ่งถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็จะขยับได้แค่นี้ แต่จริงๆอ่ะ มันสามารถขยับได้อีกเพราะว่ามันแน่นมากเห็นไหม นี่คือดีไซน์ของเขา มันจะตามนี้พอดี แล้วเวลาเราเลื่อนลงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเลื่อนตาม เวลาพับเก็บ นี่ เห็นไหม ก็ยังมีกิมมิคมาให้นะครับ คือตัวนี้มันเป็นสเกล1:100ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเรื่องลูกเล่นเนี่ย ก็เทียบเท่ากับ Master Grade ได้ แล้วก็อีกอย่างในส่วนของ part ที่เป็นชิ้นเกราะเนี่ย เขาทำรายละเอียดมาแบบในการ ลวดลายตรงเนี้ย เราไม่ต้องไปเดินลายเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ทุกชิ้นเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ แม้แต่ด้านในอ่ะเขาก็มีรายละเอียดมาให้นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ การที่เขาทำเป็น1:100ผมว่า มันก็สมเหตุสมผล เพราะว่าตัวนี้มัน โชว์เกราะนะ โชว์เกราะด้านนอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องโชว์ mechanic ด้านใน เพราะว่าอย่าง Master Grade บางตัวดีๆทำ mechanic ด้านในมาดีมาก แต่พอเกราะปิดลงไปมันก็ไม่ได้โชว์ตรงนั้นไปนะครับ เสียดายแค่ตรงชิ้นเข่าเนี่ยมันไม่ได้เลื่อนเหมือนแบบ Master Grade เท่านั้นเอง ชิ้นเข่าตรงนี้มันจะติดไปกับตัวเข่าเลยนะครับ ตัวกระบังเท้าเนี่ยก็ขยับได้ขึ้นลงนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ชิ้นเท้านะครับขึ้นลงนะครับ ตรงด้านหลังตัวนี้เหมือนกับของ Master Grade เลยนะ แล้วก็บิดไปมา แล้วก็โยกขึ้นได้อีกนะครับ อันนี้โยกขึ้นได้อีก นี่ ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้บิด นี่ก็คือจุดขยับนะครับ ทั้งหมดเลยนะของตัว RX 78-F00 นะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ โล่นะฮะ ตัวโล่เนี่ย ก็เป็นดีไซน์เหมือนกับของทาง1:100หรือ Master Grade ที่เป็นกันดั้มเนาะ แต่เขาจะ ตัดตรงนี้นี่ เพิ่มดีไซน์แหว่งๆตรงนี้ นี่ ด้านบนก็มีลวดลายเพิ่มเติมที่สวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำเรียบง่ายแบบเรียบง่ายไปเลยอะ แล้วก็ สามารถเลื่อนระดับในการถือโล่โดยการ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มี2ระดับคือระดับนี้กับระดับนี้ แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปเนี่ยผมก็จะใช้ระดับอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ยกได้ไปมานะครับ อันนี้ในส่วนของโล่นะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ beam rifle นะฮะ จุดขยับก็จะมีตรงนี้ แกนปืนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ศูนย์เล็งนะครับ สติกเกอร์ก็จะมีติดอยู่เท่านี้นะฮะ และนี้ผมติดมือไว้นะครับสำหรับการติดกับตัว G Carrier นะครับ เราก็ต้องถอด ชิ้นนี้ออกนะครับ ก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วจะมีตรงนี้อยู่ แต่เราใช้วิธีใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สไลด์นะครับ เท่านี้มันก็จะติด นี่ แล้วก็ขนาดเนี่ยมันจะพอดีกันเลยนะครับสำหรับตัว G Carrier นี่ ตั้งแต่ส่วนเท้านะครับ นี่ แน่นมากนะครับ แล้วก็สำหรับโล่นะฮะ โล่ด้านหลังเนี่ย จะมีตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเดือยแบบตรงนี้ เราก็เอาไปติด ซึ่งมันก็จะพอดีแบบตรงนี้พอดีเลย พอดีกับฐานอย่างนี้ พอดีกับฐานด้านล่างพอดี เป๊ะๆนะครับ ในส่วนของการเก็บตัว beam rifle นะฮะ ก็ ตรงนี้ นี่ มันจะพอดีทุกอย่าง นี่ครับ ก็จะตรงร่องกับที่สำหรับใส่ เวลาเราเหนี่ยวไกอะนะครับ พอดีเป๊ะ นี่สวยงามมาก คือ เข้าตู้ ของก็จะครบอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ อยู่แบบนี้ได้นี่ไม่ร่วงไม่หล่นแน่นมากนะครับ นี่ แล้วก็อย่างที่บอกของเนี่ยเราก็เก็บให้มันอยู่ให้ครบได้เลยนะครับ ในส่วนของที่เป็น ชิ้นมืออะไรอย่างนี้ พวกนี้เราก็เก็บได้นะที่เป็นชิ้น part ชิ้นสีขาวตรงนี้ นี่ ใส่เข้าไปนี่ เรียบร้อยของครบ ยกเว้นอันนี้ที่หาที่ใส่ไม่ได้นะครับสำหรับ part effect ลืมให้ดูในส่วนของตัว beam saber ซึ่งตรงนี้ ให้รายละเอียดแบบดีมาก อันนี้ก็ตัดเส้นไปแล้วนะ แล้วก็มีการแยกสีนะครับ เป็นตัวเทาเข้มกับสีขาวนะครับ นี่ แล้วก็ part อาวุธก็เสียบเข้าไปที่มือได้เลยตรงๆนะครับ อย่างนี้ นี่ โอเค นี่ก็คือคร่าวๆสำหรับการขยับให้ดูนะครับ ของตัว RX-78F00 นะฮะ GUNDAM Factory YOKOHAMA นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับสายสะสมนะครับ ควรจะมีเลยนะฮะ แต่ถ้าแบบใครซื้อทั่วไปอะไรเงี้ย ก็รอก่อนก็ได้ให้มันราคาถูกอะไรอย่างนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือคร่าวๆนะครับของตัว RX-78F00 นะฮะกันดั้มนะครับ ในการรีวิวนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ อย่าลืมบอกกันใต้คอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผมตัวนี้เท่มากๆเลยนะครับ สุดจัดนะครับ ต้องตัดเส้นด้วยนะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้ครบนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามาดูกันนะครับในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ถ้ายังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม